ครับหลวงปู่พลักทิติวันโนนะครับวัด มงคลธรรมวาสวัดบ้านสามแปดนะครับตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินของเฮาที่วันนี้เดินทางมาร่วมบุญนำ มาร่วมอา พ่อแม่พี่น้องเฮาสี่หาหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็น ทาง ทางหลวงพ่อวิทยา วัดบ้านขาวนะครับทางหลวงพ่อวิทยาธรรมทโรวัดบ้านขาวตำบลหนองลาดนะครับอำเภอวาริชภูมิ ทางหลวงพ่อสุวรรณ นะครับ บ้านนาเจียงนะครับวัดป่าสามัคคีบำเพ็ญผล พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับ เพิ่นก็ได้มาเมตตาในงาน พิธี ทอดกฐินสามัคคี ของพี่น้องชาวตาโกนน้องนี่ดำน้องเซนแปง น้องแสงนะครับในสองมือนี้ นะครับ
ครับ
ครับในส่วนของกองอำนวยการนะครับขอนำเรียนพี่น้องเฮาพี่น้องเฮาทางใดสะดวก
ใหญ่มากเลย
บ่สะดวกในด้านเฮ็ดต้นนะครับปักต้นอยากมาร่วมบุญ สมทบกองอำนวยการขอเรียนเชิญได้นะครับเอาตามกำลังศรัทธา ตามพี่ตามน้องเฮาโลดนะครับ ตามกำลังศรัทธาเฮาโลดนะครับในส่วนของผู้ที่นำต้นเงินมา อยากแห่อยากถือแห่นั่นเขาก็เอาไว้ในช่วงรวบรวมยอดในศาลา นำเรียนพี่น้องเขาได้รับทราบนะครับ
อยู่ในช่วงท้ายๆของ แถวนะครับซึ่งได้จัดแถวเพื่อที่จะให้พระภิกษุสามเณร ออกบิณฑบาตกับญาติโยมนะครับเพื่อรับศรัทธาญาติโยมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะครับอีกสักครู่หนึ่งอีกสักพักหนึ่งก็จะเข้าสู่พิธีการ แห่นะครับมีมีขบวนแห่ด้วยนะครับท่านผู้ชมทราบว่ามาจากหลายๆหมู่บ้าน นะครับหลายๆหมู่บ้านใน ตำบลตาลโกนนะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ ต่างจังหวัดนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลอยู่พอสมควรนะครับมา ทำบุญด้วยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นการทำบุญในงาน
อันรถธรรมนำใจให้สว่าง ทุกประสาทใจสงบรถขี
บุญกฐินนะครับบุญกฐินสามัคคีที่วัดป่าคามวาสี
ดื่มรสธรรมล้ำเลิศประเสริฐดี
ตำบล
ยิ่งทวีพรวดพลาประกาศ
ตาลโกนนะครับอำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับท่านผู้ชม
ตลอดทั้งทางพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ
ผมจะได้ถ่ายภาพบรรยากาศการทำบุญของพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลตาลโกน
การสวัสดีการยาติท่าน คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับนี่ก็ถือว่าเป็น ขึ้นทอดถวาย
หลายๆหมู่บ้านด้วยกัน
กับ
ไปสู่ท่านผู้ชมนะครับ
กฐิน ณวัดธรรมวาสี ซึ่งเป็นประจำทุกปี ปีทางคณะจิตยานุศิษย์ตลอดจนญาติธรรม
วันนี้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานอย่างมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม
ที่มีความศรัทธา ในพระบรมศาสดาตลอดจนครอบครัวครูบาอาจารย์
นะครับ มีทุกเพศทุกวัยเลย
ที่เลยก็ถือว่าเป็น
นะครับมาจากทั่วทุกสารทิศเลยก็ว่าได้นะครับที่มาร่วมงาน
มหากฐินนะครับเป็น บุญในโลกในสายบุญ
ทำบุญกฐิน
ที่มาร่วมในการในงาน
กฐินมหาสามัคคี
ใน
บุญกฐินสามัคคีในวันนี้นะครับของชาวตำบลตาลโกนอำเภอ
ทอดถวาย ทุกปีก็จะเจ้าภาพ กับทางอำเภอต่างจังหวัดครับนะครับเป็นอำเภอจังหวัดราชบุรีทางโมเศร้าจังหวัดเป็นโมเศร้าในการมีแก่ให้ต้องแก่ให้ญาติโยมเฮา
สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับท่านผู้ชม มี ผู้ที่มา
นะครับลูกบ้านนะครับได้มาร่วมกัน
ร่วมงานบุญในวันนี้อย่าง หนาแน่นเลยอย่างคับคั่งเลยนะครับมีทุกเพศทุกวัยเลยนะครับอย่างที่
ญาติธรรมที่มาร่วมบุญนะครับสายบุญศรัทธามาร่วม
ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ในการของเรื่องทั้งหมดทั้งบ้านครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เขาเจ้าเนี่ยถือว่าเรื่องราวเป็นที่พี่น้องชาวเราก็ได้ลงมาจากงาน
วัดนี้นะครับวัดนี้เป็นวัดสายปฏิบัตินะครับเป็น
เอาร่วมมาผู้ คนที่เข้ามา
สาย
ประมาณ
หลวงปู่มั่นนะครับ
ประมาณโอเครถนะครับ
เป็นสาย
ห้าร้อยบาท
หลวงปู่วันอุตตโม
เป็นตัวแทนของสสที่ได้ให้เลยนะครับซึ่ง
นะครับ ที่ ท่านได้
ท่านเป็นแต่ สองพันบาท
เคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับหลายคนหลายท่านก็คงจะ
สสสกล ที่ได้ ทอดไปห้าพระหลวงพระยศ ให้เป็น ห้าร้อยบาท
พอที่จะทราบประวัติของท่านอยู่อย่างมากมายเลยนะครับ
ให้เราจะเริ่มแห่หลังกฐินปีดีมาก ให้หลายหลากประชาชนคนหลากหลาย มาสนุกสุขสำราญสมตามใจ ถือไทยถือไปให้เจริญ ทอดถวายวัดป่าคามวาสี และพระป่าชาติเกษม ญาติทุกสัมภาระเป็นเท เราให้เจริญด้วยสิ่งในหวัง ท่านผู้รู้ซึ่งภาวะ เสียสละหาปัญญาจากบุญ โรงทานกาแฟคุณพ่อสมเดช เอ่อครับ อ่าชนะโลกก่อนนะครับเรียกว่าโฆษกใหญ่สายบุญนะครับว่าจะเป็นการคารวะของท่านโฆษกเพิ่นเนื้อนาบุญพี่น้องเพิ่นตั้งโรงทานกาแฟเด้อ ง่วงเหงาหาวนอนกิบแล้วหายง่วงกิบแล้วหูตาสว่างกิบแล้วหายเพลียไปใส่โรงทานท่านโฆษกสมเดชเพิ่นได้พี่น้องครับคือว่าสายบุญเนื้อนาบุญเอาเอาเอาเป็นตัวของพระลูกคุณพ่อสันสินและบวกร่วมทำบุญสี่สิบบาทโอ้ถูกเลยคุณ เอาลูกสาวเลย สี่สิบบาท
ตำใส่บกกล้วย กล้วยไปตำที่บ้านข่อยเอาเลยจับเนี่ยเพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าข่อยไปเกี่ยวเขาพวกฟ้าทากับว่า เดี๋ยวก็นั่งตั้งฐานเนี่ยผมก็เห็นนะเดี๋ยวเขาก็จะไปอะไร
ขอบคุณนะครับภรรยาที่ท่านขอบคุณทุกฝ่ายคณะเมครัวโรงครัว
หันหน้ามาครับ จะไปลง YouTube แล้วเนี่ย
คนอยู่พี่น้องเราเป็นคณะกรรมการงาน
ผมไม่ได้ถ่ายเฉยๆนะ
ฝ่ายดูแลฝ่ายแสงสีฝ่ายการเปลี่ยนฝ่ายกองด้วยกัน นะครับ
หัวมันจะกินน้ำแข็งใช้วัด
อยู่
กา เรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมายังพันเตติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ดุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติ ยัมปิมายังพันเต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสร
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เป็นที่พึ่งของเรา อะโหธัมโม คุณพระธรรมเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา อะโหภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต สุขายะ ข้าแด่ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งกาย เจ้ากรรมนายเวร พระราชาพระมหากษัตริย์ ครูอุปัชฌาย์อาทิ ซอยบอก ซอยส่งไป ถ้าท่านรู้แล้ว ขอจงอนุโมทนา ด้วยกันเถิด
เทวดา สังฆธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมมเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภวันตุเต อา เตภวัตวันตรายโย สุขีติอายุโกภวะ อาภิวาทนา
ครูบาอาจารย์ก่อนนะครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้ฉันในช่วงที่ถวายพระทหารเสร็จนะครับ โรงทานของก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ทางด้านข้าง
เปิดหน้า เดี๋ยวไปลง YouTube เดี๋ยวไปเห็นหน้าตัวเองด้วย ไม่คือเอาไปเบิดเลย ได้รางวัลที่สอง
ทำทาน มีแฮงกันนั่นแหละเอ้ยหนึ่งสอง นั่น สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาเอาเอา เด้อเด้อโอ้มุมกว้างแล้ววันนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาขยับมากันนะ ขยับจังไหน เอาหนึ่งสอง โอเคบาดนี้โอ้ยสุดยอด ทีมงาน แฟน สุดยอดสุดยอด
เออจะเฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว
น่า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 
อ้าวหนึ่งสองสามอะไรลูก ต้องเข้าใจผู้เฒ่าต้องเข้าใจผู้เฒ่า อ้าว
เต้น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 เท่าไหร่
เต้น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 วิดีโอป่ะ
จะต้องไปเฮ็ดคลิปทั้งหมด
ไอ้หน้าเฮ็ดวิดีโอแล้วได้เงินเลย
ได้ได้มาบ้านเฮาแล้วได้อยู่แล้ว
ติดตามเราเป็นเจ็ดเจ็ดหมื่น
อันที่แม่ยังละคือตะมางามแต่ว่าในต้นกันงาม คือว่าจังไดแม่จ๋า เออเอาปีมากันละตะมางามแต่ที่แม่ผู้ขาที่อ้วนก็บ่อ้วนที่จ้อยก็บ่จ้อยเดี๋ยวยากยากโอ้ย